หัวหน้าหานเฟิงฟื้นแล้ว น้ำยาทดลองของด็อกเตอร์ไม่ได้ส่งผลข้างเคียงอะไรกับเขามากนัก
ดีมาก
ด็อกเตอร์ถูกคลาเดียสล่อลวงไปจริงๆด้วย ดูเหมือนเขายอมทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวของเขาจริงๆ
ร่างทดลองล้มเหลวที่พวกเจ้าพบถูกนำกลับมาที่ห้องแลบคอนทราเพื่อทำการวิจัย หวังว่าจะเจอเบาะแสน้ำยาทดลองของด็อกเตอร์บ้าง
จากข้อมูลพบว่าคลอเดียสไม่ได้อยู่รอด็อกเตอร์เลย และขึ้นเรือรบแอนตี้คอนทราหนีไป ทุกคนจงตามล่าและจับกลุ่มมันกลับมาให้ได้
พวกเราจะไม่ยอมอ่อนข้อ ต่อศัตรูของมนุษยชาติ
ดูเหมือนว่าคลอเดียสจะอยู่ที่ห้องเครื่องข้าจะหาตำแหน่งให้เอง บ้าจริงสัญญาณในเรือรบถูกปิดหมดเลย
พวกเจ้าก็ต้องตามหาห้องเครื่องด้วยตัวเองแล้ว
ข้างหน้าเป็นเส้นทางเข้าสู่เส้นทางยานบิน ข้าส่งยานบินมุ่งหน้าไปสนับสนุนเจ้าละ
การสนับสนุนของทีน่าเนี่ยมักจะมาทันเวลาเสมอเลย